เอ้ยยังไงพลอย
หุ่นหุ่นหุ่นดี
พลอยพลอยพลอยรักเพราะอะไร
หุ่นดีค่ะ
หุ่นนี่น่ากิน
หุ่นน่ากิน
จริงในเรื่องเลยอยากได้สมบัติเขา
เปล่า
เขาที่หัวใจ
ไม่ฉันรักเขาจริง
อ่ะแล้วผู้หญิงสี่คนเนี้ยถ้าให้เลือกเป็นแฟนหนึ่งคนเลือก
โอ้โหไม่ต้องสืบ
โอ้โหไม่ต้องสืบไม่ต้องพูดเลยอ่ะ
คืออะไรอ่ะ
หนูรู้
ได้ไงอ่ะ
หนูรู้
คืออะไรอ่ะ หนูรู้
คืออะไรอ่ะคืออะไร
หนูรู้
คืออะไรคืออะไร
เอาแล้วนะชิง
ไม่ต้อง
ตัวไปเข้าห้องน้ำ
ไม่ไม่ต้องพูด
อยู่นี่เลย
นั่งลงไม่ต้องไม่ต้องเลยเพราะว่าเขาแบบเลือกตั้งแต่แรกอยู่แล้ว คือเขาเลือก
หัวใจเขามีคนเดียวครับ
ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
หัวใจเขามีคนเดียวครับที่
ใช่เขาไม่เคยแบบวอกแวกเลย
นี่ตัวเองก็ได้
คุณอิงจันทร์
คือหมายถึงในละครไงเออเราก็ต้องแบบว่ารักเดียวใจ
เหงื่อแตก
แล้วถ้าสมมติว่าชีวิตจริง
หูแดงหูแดง
ชีวิตจริง สมมติผู้หญิงสี่คน
ชีวิตจริง
ต้องเลือกแค่คนเดียวคุณจะเลือกใคร
เออลองเปลี่ยนบ้าง
เออลองเปลี่ยนบ้าง
เอาชีวิตจริง
เอาสายฮาสายตลกไหม
ถ้าชีวิตจริงเหรอครับ ชีวิตจริงผมก็เลือกฮาน่าครับ
อะไรวะแรงอ่ะ
คุณดีอยากดีเอาดีๆอยากโปรโมทละครละครอย่างเดียวดิ
ผมไม่ได้โปรโมทละคร ผมก็ต้องเลือกฮาน่าอยู่แล้ว
เพราะอะไรเดี๋ยวลองลองหันมา
แต่เขามีแฟนแล้วนะ
ใช่
เขามีแฟนแล้วนะ
ถ้าสมมติว่าเขาไม่มีแฟนไงครับ ผมก็ต้องเลือกฮาน่า
สองสีข้างหลังยังโสดอยู่นะ
เออทำไมพี่ไม่เลือก
ทำไมแค่สองวะ
เอาเอา
สามคน
เขียวม่วงเขียวม่วง
รอรอเสริม
คุณพูดอย่างเงี้ยแล้วเปรี้ยวจะทำยังไง เปรี้ยวอุตส่าห์ ดี เอ็ม หาคุณเนี่ย
โอ้ยเอาแล้ว
คุณเอาไง
พี่สาวไหมคะน้องสาวแล้ว
อะไร
น้องสาว
เลยอ่ะ
พี่สาวหรือน้องสาว
เจือนเลยอ่ะพูดไม่ออกเลยอ่ะ
แล้วเปรี้ยวก็ ดี เอ็ม หาคุณนะคุณจะยังไง
เฮ้ยมือถือข้างในเนี่ย
ไม่ก็
เดี๋ยวเขาต้องโทรมาแน่
มันก็เป็นเรื่องราวดีๆไงที่